สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา ผัดบักหอยกาบนี่แหละครับพี่น้องหามามื้อนั้น ผัดแซ่บๆอาหารเลี้ยงมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บก็ต้อง ลุ้นชมเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแซ่บส่ำใด <laughs> บ่แซ่บต้องเอาให้แซ่บบ่ครับมันเป็นจั่งใดหอยกาบเกาหลีใต้เนี่ย คือหอยกาบบ้านเฮาบ่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง จัดการมันเลยครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง จากเราล้างหอยแล้วก็ ใส่ไปเลยครับน้ำน้อยเดียวครับบ่ต้องใส่น้ำหลาย ใส่เลยครับใส่เลย ใส่อยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ยถ้วยหนึ่ง จานหนึ่งครับ ครับพ่อพี่น้องหลังจากเราต้มแล้วก็นอกน้ำเย็นเลยครับ บ่นอกบ่ได้ครับพี่น้องมันร้อนนานแล้ว โอ้ยพี่ครับพี่น้องเอ้ย บอกดีคักสุกแล้วครับนี่ ขาวชุนพูนพุ่นนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอาออกก่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ย บุ้ยกำลังไข่ครับพี่น้อง นี่ครับไข่มันเต็มเลยครับ อืม เกือบสุดตัวครับพี่น้อง ขี่มัน ปื๊ดออกเลยครับ เอาครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับเคียงเอา <laughs> กระเทียมก็ใส่หลายแน่อยู่ครับมันแตกนอแล้ว หอมแขก ตะไคร้ใบมะกรูดข่า พริกครับ ใส่ไปเลยครับ เอาครับพ่อพี่น้อง หลังจากเขาตำแหลก พอประมาณเราก็ เพิ่มสีสันเข้าไปเลยครับ พริกแกงเผ็ดครับพี่น้อง โอ้หอม หอมห่วยๆเลยครับ โอเค พอครับพี่น้อง เอาครับพ่อพี่น้อง หลังจากตำเครื่องแล้วเราก็ปรุงเลยครับจะได้ง่ายครับ ใส่ไปเลยครับผงนัว นิดน้อยครับพี่น้อง ตามไปด้วย ของแซ่บ รสดีครับ นิดน้อยครับ บ่แซ่บก็ปรุงไหมครับพี่น้อง ตามด้วยซอสปรุงรสครับ ครับนิดหน่อยครับพี่น้อง ปรุงแต่งได้ครับเฮ็ดสูตรง่ายๆครับพี่น้อง ซีอิ๊วขาวครับ ใส่หลายๆเข้มสำหรับ <laughs> ง่ายๆง่ายๆ ทำด้วยซอสหอยครับ พอครับพี่น้อง ที่เข้ม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับพี่น้อง ไปเลย ตัดเข้มครับ ผมมีสูตรครับพี่น้อง สูตรอยู่ที่ปากของเราครับพี่น้อง ปรุงแบบง่ายๆทำง่ายๆครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำมันหมู จากน้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เอ้ย จวด ใส่เลยครับ จับๆไปเลยครับพี่น้อง หลังจากเครื่องหอมเราก็ใส่เลยครับพี่น้องเอ้ยปึ๊บ จัดไปเลยครับจัดไปเลย แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมกับเปรี้ยวยาก ไฟก็บ่แห้ง ขออนุญาตซิมนะครับพี่น้อง ขาดยังครับ ใส่ซอสหอยจักหน่อยนะครับพี่น้อง ปรุงแต่งได้ครับปรุงแต่งได้ รสดีจักหน่อยนะครับ บ่เข้มปานใดครับพี่น้อง น้ำตาลจักหน่อยครับอยากเผ็ดๆหน่อยๆอยู่ ไปครับ ชิมนะครับโอเคบ่ โอ้โห แซ่บแล้วพี่น้อง ตามไปเลยครับ หอมหอมครับพี่น้อง บ่กินบ่ได้ครับพี่น้องมันสิเปื่อย ครับหัวละผ้าใส่ไปเลยครับ ชิมมันกันนะครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วปิดทำการเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพอดีครับ โอเคแซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ เมนูข้าวเจ้าครับมื้อนี้ใส่ถ้วยเลยครับ ใส่บ่ใส่จานกินยากครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็นะครับโอ้ยมันเป็นเด สมกับอยากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่ครับ อืม มาครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ จัดจัดรสจัดจัดแซ่บๆชูรสครับพี่น้อง อืม เอาครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ